พัทยาสามงามสง่าสว่างฟ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน ในนามของโรงเรียนเมืองพัทยา 3 วัดสว่างฟ้าพฤฒาราม ดิฉัน นางสาวสุรีวรรณา ขอต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่า ที่มาประชุมผู้ปกครองในวันนี้ การประชุมในวันนี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ คือการสร้างความเข้าใจอันดีร่วมกันระหว่างบ้านกับโรงเรียน เพื่อการดูแลนักเรียนของโรงเรียนให้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ เราเชื่อมั่นว่าการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ปกครองและชุมชน จะทำให้ช่วยกันพัฒนาและส่งเสริมลูกหลานให้เติบโตเป็นผู้มีทักษะและมีคุณภาพในสังคมต่อไป โรงเรียนของเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความรู้ความสามารถ และมีคุณธรรม นักเรียนจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมอย่างหลากหลาย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เราส่งเสริมให้นักเรียนมีความคิดที่สร้างสรรค์ และรวมทั้งมีความสามารถในการทำงานอย่างเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ไว้วางใจให้เราได้ดูแลบุตรหลานของท่าน สวัสดีค่ะ
ครับขอสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับผมนายอนุศักดิ์เปรมเปราะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา 3 วัดสว่างฟ้าพฤฒาราม วันนี้ถือว่าเป็นวันประชุมผู้ปกครองในเทอมที่ 2 ของปีการศึกษา 2568 ก็ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาของท่านมาร่วมพูดคุยแล้วก็พบปะกับคุณครูประจำชั้นนะครับซึ่งเรามีนโยบายอยู่แล้วว่า1ปีนั้นเราจะคุยกับผู้ปกครอง2ภาคเรียนนะครับตามนโยบายของท่านผอ.ดร.สุรีวรรณานะครับ วันนี้หลายๆท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่าเรามาอะไรกันนะครับสิ่งที่ผู้ปกครองจะต้องพบปะกับพวกเราก็คือคุณครูเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันเพื่อเราจะได้รู้ว่าลูกหลานของเรานั้นมีพฤติกรรมอย่างไรหรือมีกิจกรรมอะไรบ้างที่โรงเรียนจะนำเสนอให้กับท่านนะครับสิ่งที่ดีๆเหล่านี้นั้นโรงเรียนพร้อมที่จะนำเสนอให้กับผู้ปกครองนะครับ มีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข่าวสารเป็นเรื่องราวที่จะแจ้งเร่งด่วนแล้วก็จะแจ้งไปทาง คุณครูประจำชั้นครูประจำชั้นก็จะส่งไลน์อาจจะไม่ต้องมีไลน์กลุ่มของคุณครูของผู้ปกครองทุกท่านอยู่แล้วนะครับนี่คืออีกช่องทางหนึ่งที่เราจะต้องพบปะพูดคุยกันนะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้อง มาเจอกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่โรงเรียนภาคภูมิใจนะครับในเทอมนี้นั้นเรามีกิจกรรมที่ เด็กๆได้มีการ พัฒนาแล้วก็มีการแข่งขัน ซึ่งเมื่อ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 6-15 ที่ผ่านมาแล้วกิจกรรมที่โดดเด่นเลยเมื่อเช้าเพิ่งท่านผอ.เพิ่งมอบเหรียญ นะครับมอบรางวัลให้กับเด็กๆก็คือเรื่องของการแข่งขันกีฬาในระดับภาคตะวันออก นะครับซึ่งโรงเรียนเรานั้นได้ ส่งนักกีฬาที่มีความสามารถหลายประเภทนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทอง มาหลายรายการด้วยกันยกตัวอย่างเช่นกรีฑานะครับประเภทวิ่งเนี่ย เรามีคุณครูที่มีความสามารถเป็นโค้ชแล้วก็สามารถนำทัพนักกีฬาของเมืองพัทยาเนี่ยนะครับ ได้ทั้งหมด 29 เหรียญทองนะ9เหรียญเงิน ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของพัทยาเลยทีเดียวซึ่งปีนี้เราได้เรื่องของการแข่งขันกีฬามาก นะครับเป็นประวัติศาสตร์เลยแล้วก็อีกอย่างคือที่ เราได้ก็คือประเภทกีฬาฟุตซอลนะครับทั้ง12 ปีหญิงและ12 ปีชาย12 ปีหญิง14 ปีหญิงเนี่ย เราได้เหรียญทองนะครับในระดับภาคตะวันออกที่แข่งที่ระยอง ส่วนประเภทชายเราได้ 12 ปีนะครับ12 ปีแล้วก็ได้นะนี่คือจุดเด่นก็คือ12 ปีทั้งชายและหญิงนะครับ เราได้ทั้งชายและหญิงในเรื่องของฟุตซอลส่วนฟุตบอลเราได้ประมาณเหรียญทองแดงนะครับก็สามารถที่จะ ติดตามข่าวสารเราได้และอีกกีฬาหนึ่งที่ท่านผู้อำนวยการนั้น ส่งเสริม นะครับก็คือกีฬาหมากล้อมซึ่งเป็นกีฬาสาธิตแล้วก็ เรานั้นก็เข้าร่วมไปแข่งขันนะครับได้ทั้งหมด5เหรียญทองด้วยกันนะครับ1เหรียญเงินซึ่งถือว่าได้มากนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมการกีฬาด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่เด่นอีกในเรื่องคือเรื่องงานวิชาการเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของจุดเน้นเรื่องของภาษาอังกฤษ ซึ่งเราได้ปฏิบัติมากันมา 2-3 ปีแล้วนะครับและปีนี้ท่านผอ.ก็มาต่อยอดให้กับโรงเรียนนะครับในเรื่องของจุดเน้นภาษาอังกฤษ เรามีพวกที่มาดูงานพวกเราเนี่ยเขาก็จะมาดูจุดเน้นตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นที่เชิดหน้าชูตาของโรงเรียน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะครับซึ่งโรงเรียนเราก็มีความโดดเด่นในเรื่องของดนตรีไทยนะครับมีคุณครูที่มีความสามารถถ่ายทอดให้กับเด็กๆแล้วก็ไปประกวดการแข่งขันในรายการต่างๆก็ได้รางวัลมาไม่น้อยเหมือนกันนะครับซึ่งหลังนี้นะครับเราก็ส่งเสริมทั้งเรื่องของงานวิชาการเรื่องของงานศิลปวัฒนธรรมแล้วก็งานกีฬาไปควบคู่กันนะครับและอีกที่จะถึงนี่ก็คือเนี่ยงานเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับอีกไม่กี่วันนะครับ เด็กๆพวกเรานะครับเด็กๆของเมืองสามเนี่ยก็จะไปแสดงโชว์ด้วยที่นาเกลือนะครับ ให้ผู้ปกครองไปเชียร์ด้วยกันไปตามเชียร์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวว่าเรื่องของวันเวลานะเดี๋ยวจะแจ้งไปทางเพจโรงเรียนทีนึงว่าโรงเรียนเราจะมีการแสดงวันไหนนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเหลือเกินนะครับที่เราได้มาพูดคุยกันได้พบปะกันนะครับเดี๋ยวคงได้พูดคุยกับ ท่านครูประจำชั้นนะครับว่าจะแจ้งอะไรข่าวสารอะไรต่อไปทางโรงเรียนขอขอบพระคุณ ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้เกียรติแล้วก็เสียสละเวลามีค่าของท่านมาพบปะกับ โรงเรียนนะครับ สวัสดีครับ